หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเค Merry Christmas สวัสดีวันคริสต์มาสเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้วันคริสต์มาสทั้งทีนะก็หวังว่าจะมีดวงก็แล้วกันเดี๋ยวมาเปิดกาชาตามธีมเลยเนาะก็คือเปิดคริสต์มาสต่อเลยนะหลังจาก ID 2เราเกลือไปนะฮะโอ้โหเศร้าใจมากๆแต่ก็มีเพื่อนๆทุกคนเนาะให้กำลังใจกันเยอะอยู่ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะผมคือมัน 7,000 ruby คือผมก็ไม่เคยเปิดจริงๆอ่ะแล้วพอมาเป็นแบบเนี้ย <laughs> คือเศร้าจริงแล้วเห็นคนอื่นแบบว่าเปิด 2,000 เอย600 เอย หรือ 400 เอยเปิดได้อะไรเงี้ยผม เกียร์คริสต์มาส6ชิ้น8ดาว4ชิ้นอะไรเงี้ย ก็ คือก็ใจลึกๆก็อิจฉาแหละแต่ว่าก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับผมที่คุณอ่ะเป็นคนที่โชคดีส่วนผมเป็นคนที่โชคร้ายนะครับผมส่วนมากไอ้ส่วนน้อยนะ <laughs> หรือว่าส่วนมากวะ ไม่รู้นะครับผมนะแต่ก็ มันยังมีตู้อยู่เนาะเดี๋ยวมาลุ้นดูต่อเลยก็แล้วกันแล้วผมก็ยังไม่ได้เปิดID ที่3กับ4 5 6นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวมาเปิดต่อเลยก็แล้วกันเนาะหลังจาก2 ID นี้เราเปิดไปแล้วเนาะ ID หลักแล้วก็ ID ที่2นะฮะซึ่ง ID หลักเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูครับผมยังไม่ลุ้นพร้อมผมเนาะก็ไปสามารถลุ้นพร้อมผมได้คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยแต่ว่าก่อนๆแต่ว่า คลิปเมื่อกี้ <laughs> ID 2นะก็เกือบไปนะคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ไปลุ้นได้นะครับผม2คลิปเลย2 7,000 รูบี้นะไปลุ้นดูพร้อมผมได้ อันไหนเกลืออันไหนไม่เกลือนะฮะ <laughs> แต่ก็เมื่อกี้แหละเนาะเกลือ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงแต่ก็ต้องพูดแหละเนาะแม่ คือโอ้ย ไม่เคยมีประสบการณ์เกลืออย่างนี้มาก่อนนะครับผมเพื่อนๆปกติผมเป็นคนที่ ดวงมันแบบโคตรจะมือทองอ่ะแต่ว่ามาครั้งนี้ผมมือเน่าเลยนะฮะ <laughs> มือติดคลี่เลยนะผม <laughs> ไม่มีดวงเลย นะฮะแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมมาวันคริสต์มาสตั้งที มา reset ความคิด1 2ฮึบฮึบ มาลุยกาชาต่อแล้วกันสำหรับตัวบินนะผมก็คงจะไม่เปิดแน่นอนเนาะคงจะไม่หาจริงๆแหละนะฮะเพราะว่า ผมไม่ได้อยากเล่นสายบินสักเท่าไหร่นะฮะอยากจะเล่นภาคพื้นนะมารอบแรกปึ๊บ คริสต์มาสไปเลยนะฮะโอเค ยังไงเอ่ย ผมจะเปิดเป็นแบบว่าให้โอกาสอยู่นะจะเปิดเพิ่มโอกาสกับ ตู้ไม่เพิ่มนะจะเปิดสลับอยู่ ผมยังอยากจะให้โอกาสตู้เพิ่มเรทให้ผม ได้เกียร์8ดาวอยู่นะใช่ไหมผมยังมีความเชื่ออยู่ <laughs> ซึ่ง7,000มัน ทำพังทำลายผมแล้วแต่ว่าผมก็กลับขึ้นมาได้อยู่ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผมผิดหวังต้องเปิดได้บ้างนะตู้เพิ่มเรทกับไม่เพิ่ม โอเค ออกอยู่เว้ย ออกอยู่7ดาว1ชิ้น ได้เห็นแล้วเว้ย นึกว่าจะไม่ได้เฮซะแล้ว แต่ว่าจะได้เฮ8ดาวไหมนี่สิ ประเด็น คืออยากได้เกียร์8ดาวมากกว่านะ อึ๊บ โอ้โห ไม่ออก อ่ะ เหลือ อีก300 ruby นะ แต่ว่าเปิดได้200เนาะ โอเค มาเดี๋ยวลุ้นต่อเลยแล้วกัน เป็นตู้ เพิ่ม rate ดีไหมอ่ะ เพิ่ม rate แล้วกัน เมื่อกี้มันเห็น7ดาวมาแล้ว มันน่าจะมี8ดาวใช่ไหม มาฮะ เพื่อนๆ ลุ้นดูไปพร้อมผมเลยนะผม อย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะฮะ ช่วยลุ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะเพื่อนๆ ให้กำลังใจผมหน่อย บัฟด้วยผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะผม โดยที่การกดไลค์นะครับผมนะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆคนไหนยังไม่ทันกด Subscribe ก็ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับผม ที่เพื่อนๆลองกดคลิปนี้เข้ามาดูเนาะ โอเค เฮ้ย มันเพิ่มจริงไหมเนี่ย เฮ้ย ฮ่าเมื่อกี้มันออกชิ้นเดียวนะ เฮ้ย เกียร์คริสต์มาส โอ้ มันคงจะเป็นจริงแล้วแหละนะครับผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวไปเปิดดีถัดไป มาเปิดต่อ ID ที่ 4 เลยก็แล้วกันนะฮะ <laughs> คือมันเป็นความจริงแล้วแหละนะผมที่เพื่อนที่ใน2ตู้เพิ่ม rate เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มจริงนะเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นความจริงก็คือเพิ่มเนี่ย มันเพิ่มแค่ โอกาสทำให้ได้เกียร์คริสต์มาสชิ้นเดียวนะผม แหม ไอตู้ยำปูยิบปูยำปูตู้รวมผมว่ามันยังดูดีกว่าเลยนะ <laughs> ดูดีมากกว่าเลย เปิดได้เยอะกว่านะ5ดาว6ดาวอะไรประมาณนี้นะผมดีไม่ดีอาจจะได้7ดาวก็ได้ หรือไม่ก็8เมื่อกี้ก็ได้7ดาวมาเนาะ แต่พอเปิดเพิ่ม rate คือออกชิ้นเดียว บ้าบอคอแตก แต่ก็ช่างมัน อ่ะ มา ไหนๆก็คริสต์มาส วันคริสต์มาสทั้งที วันตามธีมทั้งที ขอลุ้นให้ได้ก็แล้วกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ กระดิ่งมาแล้ว ยังไง นี่ใจคอจะให้ชิ้นเดียวจริงดิ โอ้โห ชิ้นเดียวจริงด้วย ไปฮะ ลุยต่อยาวๆ ฮึบ ฮึบ คลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดหมดทุก ID เลยเนาะ แน่นอนฮะ เผารูบี้ทิ้งหมดนะ <laughs> ไม่ซีมันต้องได้ครับผม 8 ดาวสักชิ้นหนึ่งก็ดีนะครับผมนะ มา อีก2ครั้งสุดท้าย อ่ะ มา ครั้งที่1ยังไง รอบนี้ เมื่อกี้เปิดไป ก็ยังไร้วี่แวว8ดาว อันนี้ก็โอ้ค่าต่ำเกินน่ะ โอ้ลดแร่ต่ำเกิน เตี้ย <laughs> ต่ำเตี้ยเลียดินจริงๆ โอ้อะไรเนี่ยแล้วมันออกชิ้นเดียวด้วย โอ้โห ไอ้ตู้เพิ่มเรทนี่มันทำผม ทำผมแบบ ทำผมคักมากๆเลยอะ ทำแบบ เจ็บปวดเลือดร้าว คักคัก คักเหลือเกิน ไอ้เวียน <laughs> มา ไม่เปิดแล้วตู้เพิ่มลงเพิ่มเรทเนี่ย ไอ้สัส <laughs> เปิดนี่เลยแล้วกัน ฮะ หลุดบ้างขออภัยด้วยนะเพื่อน หลุดบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวจริง มันศูนย์มากๆนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มสิ ตู้ปูยิบปูยำ ตู้ลม ตู้รวมเนี่ย มันยังดูดีกว่าเลยนี่เห็นไหม ไม่ออก2ชิ้นน่ะ อย่างน้อยก็ได้ลุ้นนะครับผมนะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้น ID ถัดไปเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ได้นะ แค่นี้ โอเคมา เดี๋ยวมาลุยกันต่อ ID ที่ 5 นะฮะ จัดไปครับผม วันคริสต์มาสทั้งที อยากจะเกลือได้ไหม <laughs> ขอได้บ้างนะ ขอเฮบ้าง ขอเฮบ้าง ไหนๆก็เป็นวันคริสต์มาสแล้ว แล้วก็ ทำใจได้บ้าง <laughs> ใช่ไหม หรือว่าเหมือนเดิม มา ลุยลุยลุย รูบี้ก็มีแค่ไหนก็เปิดแค่นั้นนะครับผม มี 600 นะครับผม ID 5 นะ มา เดี๋ยวลุยแล้วกัน ซึ่ง ID 5 แน่นอนนะ ยังไม่ได้ปั้นคุณกินเลย <laughs> ได้อย่างดีแต่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะ ผมจำได้ผมได้คุณกินมาแล้วด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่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  แต่ว่าคางุระไม่ได้ ก็เป็นหาอะไรไม่รู้นะฮะ คือแต่ละรอบก็เป็นซะอย่างนี้นะครับผม ทุ่มเทมาทางใดทางหนึ่งซะมากกว่านะครับผม นี่ไง คุณกินได้อยู่ โอเค อ่ะ ไปลุยแล้ว ไปลุยเลยแล้วกันนะฮะ ตัวกาชามีแค่ 80 ก็ไม่ต้องลุ้น ตัวบินแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้รอลุ้นธาตุ ตู้ธาตุยอดนิยมเนาะนะครับผม ในส่วนของบอสมืดนะครับผมเนาะ ก็อาจจะได้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเราทุ่มเทอยากจะได้ตัวนี้มากๆนะ เดี๋ยวเจอกันนะผม ตู้ธาตุยอดนิยมนะฮะ มา ตู้ ผมเปิดไม่เพิ่มเลยแล้วกันนะ คือ <laughs> ไม่มีความทรงจำดีๆกับตู้นี้เลยนะฮะ คริสต์มาสตู้เพิ่มเรทนะครับผม ไปฮะ ลุยต่อครับผม ไป คือเปิดอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วเปิดID ที่ ID ที่นี้นะ ไอ3 3กับ4ให้โอกาสอย่างดีก็สุดท้ายก็ไม้ออกนะ เกลือเฉยเลย มาตกที่ ID นี้ยังไง จะยังเกลืออยู่ไหม ปึ๊บ คริสต์มาสสักชิ้น 8 ดาว ปึ๊บ มา โอ้โห กระดิ่ง โอเคอะ อย่างน้อยได้กระดิ่งมา1ชิ้นก็โอเคนะครับผม คือหลักๆก็อยากได้กระดิ่งเยอะๆแหละเนาะ ในส่วนของ ID ที่ยังไม่มีเกียร์เยอะนะครับผม เป็น ID ที่ 5 กับ ID ที่ 6 นี่แหละ ที่ยังไม่มีเกียร์ดีๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม มันแบบว่ามีแต่เกียร์ฟรีอะไรประมาณนี้ครับผม แบบว่าเกียร์พวกเรียวนาที่แจกตัวที่ตัวเกมแจกฟรีอะนะฮะ <laughs> นานๆที่จะได้เกียร์ดีๆมาใช้นะครับผม 7 ดาว 8 ดาวอะไรประมาณนี้นะครับผม ทั้ง2 ID นี้นะครับผม ID 5 ID 6 เนาะ มาลุยต่ออีก2รอบสุดท้ายนะครับผม ซึ่งจะ ออกให้ไหมเนี่ย ขอสักชิ้นเถอะนะ อุตส่าห์ไม่เปิดหาในส่วนของเกียร์โคโลโบนะ ที่จริงอยากหาโคโลโบบ้างนะ แต่ว่า มาเปิด คริสต์มาสโดยเฉพาะเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็ลุ้นเกียร์กระดิ่งเนาะ ในส่วนของ2 ID นี้ ปุ๊บ แต่หลักๆขอเป็น8ดาวนะ นะจ๊ะ โอ้ หายแล้วเรียบร้อย เกลือไปนะครับผม คือ400มันก็ไม่ออกแล้ว ก็ มา2ลูกสุดท้ายมันจะไปเหลืออะไรนะฮะเกลือใช่ไหมไม่มันต้องได้มันต้องได้ คิดในแง่ดีเข้าไว้แม่ ก็คิดได้เนอะทั้งที่เพิ่งเกลือเพิ่งอันนี้ไป <laughs> ฮึบ ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปเนาะอย่าไปเศร้าอะไร นานขนาดนั้นมันต้องสู้ ชีวิตมันต้องอดทนโอ้ยนอชักทนไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มแตกสลายแล้ว โอ้ยไม่มาเป็นกระดิ่งอ่ะ น่าจะหมดแล้วล่ะใช่ไหมอึ๊บหมดแล้วจริงด้วยโอ้ยอะไรเนี่ยเหลืออยู่80รูบี้เหรอ ลุยสักรอบหนึ่งดีไหม เผื่อจะจัวติดเอ้ยนอนยังไงดี หรือจะเอาโคลาโบ <laughs> อ่ะผมไม่เปิดแล้วกันนะเปิดไปก็คงไม่ได้อะไรหรอกเนาะ นะครับผม ID 5ก็คงจะเกลือไปแหละนะครับผมเดี๋ยวไปเปิดต่อลุยต่อ ID ถัดไปเลยก็แล้วกันนะก็หวังว่าจะออกสักหน่อยนะคลิปนี้เนาะอย่าไม่ออกเลยได้ไหม อย่าเป็นเหมือนกับคลิปที่แล้วเลย มันเศร้าจริงนะครับผมเศร้ามากๆเลย โอเคถล่ม ID 6 ID สุดท้ายมา ถล่มทลายในส่วนของเกลือ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้ในส่วนของเกียร์นะคือได้เกลือล้วนๆนะครับผมเกมไปเลยนะฮะ จะได้ไหมเนาะนะครับผมนะ ID 6นะฮะ อ่ะแต่ก่อนที่จะไปเปิดกันผมมีอะไรจะมาพูดเนาะ <laughs> คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ ก็อัดไปแล้วบ้างนะผมบางส่วนเนาะคืออยู่เฉยๆนะผมวิดีโอก็หยุดกระทันหันแล้วก็ พอไปกดหาไฟล์มันก็หายครับผม <laughs> ไฟล์วิดีโอเสียซึ่งไอตอนที่ผมส่งไปมันก็ได้เกียร์คริสต์มาสมาอยู่ด้วยนะ เกียร์8ดาวนะครับผมได้อยู่จำได้ผมเปิดได้นะครับผมนี่นะ นี่นะครับผม ถือว่าดีนะผมเปิดได้นะครับผมเกียร์8ดาว1ชิ้นแล้วก็7ดาวอีก1ชิ้นนะครับผมนี่นะครับผมถือว่าคุ้มค่านะที่เปิดได้นะครับผมผมเปิดไป2รอบนะครับผม400 ruby เนาะอันนี้ก็เหลืออีก200 ruby เดี๋ยวมาเปิดเพิ่มเติมเลยก็แล้วกันนะครับผมนะโอ้โห ก็กะว่าจะเปิดให้ดูกันแหละเนาะแต่ว่าวิดีโอมันเสียนะผมไฟล์มันเสียนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมมือถือนะฮะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะได้ลุ้นดูในส่วนของ200 ruby สุดท้ายแล้วกันนะฮะเปิดรอบเนี้ยสั้นหน่อยครับผมแต่ก็ได้ใจความนะฮะ <laughs> ได้ใจความว่า ไม่ได้เกลือนะผมแต่ว่าผมไม่ได้เฮให้ฟังนะฮะแต่ว่าได้พูดแค่เฮให้ดูเฉยๆนะฮะ <laughs> โอเคมา ลุยเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆ ไปครับผมผมเปิดตู้ไม่เพิ่มเรทนะตอนนั้นจำได้นะครับผมนี่นะไอตอนที่ผมเปิดคือเปิดตอนเนิ่นๆนะไม่ได้เปิดตอน ที่มันตู้เพิ่มเรทมานะครับผม อันนี้คลิปอยู่เฉยมันก็หายมันเสียนะครับผมเนาะ โอเคมา ไปครับผม200 ruby สุดท้ายเผื่อจะฟุกจวดติดได้โจมตีโดนแน่นอนถ้าได้โจมตีโดนแน่นอนเนี่ยคือโอ้โห คือจะ happy ขึ้นเลย คือจะชำระล้างในส่วนของความเศร้า ID 2 ผมได้เลย <laughs> นะ จะยิ้มสู้ชีวิตไปได้ต่อนะครับผม มาฮะ ไปผมเพื่อนๆลุ้นดูพร้อมผมหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย อ้าวชิ้นแรกก็เป็น7เอ้ยไม่ใช่ เป็นเกียร์คริสต์มาสเลยนะ เอ้ยมันจะบ่งบอกมาหรือเปล่า8ดาวใช่ไหมอ๊บมาแล้วเป็นปืนแต่ไม่ใช่คนละปืนนะฮะ ขอเป็น8ดาวสิไม่ใช่5ดาว โอ้กางเกง ขอเกียร์กระดิ่งได้ไหมบอกมาก็ขอมาก็จัดให้เลย ฮึบแต่อยากได้8ดาวจัดมาให้หน่อยฮึบ ฮึบโอ้ยหมดเรียบร้อย ก็อ่ะอย่างน้อยก็ได้เกียร์กระดิ่งมาใช้แล้วเนาะต้องคิดในแง่ดี แบบนี้เข้าไว้แล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> นะ เฮ้ยก็อย่างน้อยก็ โอเค อย่าไปคิดอะไรมากกับ ID 2อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เนาะอย่างน้อยก็ ID อื่นนะได้อยู่ID นี้นี่แหละที่เปิดได้ต่อเนาะมีเป็น ID 3 4 5 เปิดไม่ได้นะ ในส่วนของ เกียร์คริสต์มาสนะครับผม หลังจาก ID ที่ 2 เราเปิดการันตีไปนะฮะก็ไม่ออกนะครับผม 7,000 ruby นะฮะ <laughs> โอเคไม่อยากพูดถึงอ่ะก็ตามนั้นแหละเนาะนะครับผม ก็หลายคนก็ <sighs> พิมพ์ให้กำลังใจนะก็ ขอบคุณมากๆนะที่ <laughs> ให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายาม ไม่คิดมากก็แล้วกันนะเพื่อนๆจะสู้ต่อไปสู้ต่อไปทนต่อไปอย่าไปคิดอะไรขนาดนั้นก็แล้วกันนะมันหิวตังเรามันดูดรูบี้เรานะครับผมมันชอบดูดอันนี้นะครับผมนะแหมเกมหมาที่เราชอบนะครับผม <laughs> ที่เรารัก เกมหมาที่เรา รักมากๆนะครับผมแหม <laughs> บั๊กเบิร์กอะไรเนี่ยก็เยอะเหลือเกินนะครับผมมีปัญหานั่นนี่โน่นเยอะมากนะครับผมแต่ก็ยังเล่นยังคงรักยังเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ <laughs> ในส่วนของเกมนี้นะครับผมนะก็คงจะอยู่เรื่อยๆกันไปเรื่อยๆแหละนะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะเพื่อนๆก็ <sighs> ตามนี้นะไม่ได้คิดมากนะครับผมเพื่อนๆ <laughs> ขอโชคดีมีชัยขอให้เปิดได้เปิดโดนก็แล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ